เกิบให้ลูกพี่น้อง สิได้หรือบ่ ตีนใหญ่ คนก็ใหญ่สูงขึ้นกว่าเก่า สบายดีก่อน สบายดี สบายดีคนสวย สบายดี
สบายดีลูก
สบายดี
แน่
ออโต้ เด้อ ออโต้ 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 มาเบิ่งพี่น้อง สิพอดีบ่ เบิ่งคู่นี้พี่น้อง
เกิบลูกแล้วลึกหายบ่นี่ค่ะ เออ เห็นอยู่
หมดแล้ว บ่พอดี
เท่านั้นใส่อยู่มื้อนั้น
เหลือแต่ตัวนี้พี่น้อง ลองเบิ่งตัวนี้
นี่แล้วเห็นเท่าใส่ เท่ายังเกาะ
อันนี้ได้
แคสเปอร์ใส่
บ่ได้เนี่ย ของ FC เพิ่นฝากมาให้แล้วนี่ บ่ เออ สองคู่
ใส่เลย
คู่หนึ่ง โอ้ ย่านบ่พอดีเลย หมดเลย
ใส่ ใส่ ใส่
เอาตีนลงเลย พอดีป่ะแม่ พอดีป่ะ
พอดีอยู่ตัวนี้ค่ะ มันหนักฮ้อนเลย
ฮ้อนเนาะ เอาเพิ่นแล่นหนึ่ง
ฮ้อนก็เอาน้ำก้อน
บ่พอดีพี่น้อง สองคู่นี่ แล้วแล้ว บ่ได้ เขาใส่แล้วบ่ได้
ได้
เอาของอันโดลา
เจโดลา
เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> นี่จะบ่พอดี
น้ำก้อนใส่ในนี้มาจากนี้
มันบ่พอดีตีนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ของโดลานี่
นี่ไง
เออ หมดแล้วแนวนุ่งของเด็กน้อยใส่หมดแล้ว
จนคิดว่าอันนั้น
หมดแล้ว
โดลาบอกว่าออกไปไม่
ต้มข้าวพี่น้อง ต้มข้าว
โดลาบอกว่าออกไปไม่เคย
จอย อะจอย สรุปว่าออโต้อันใส่บ่ได้พี่น้อง ใส่เกิบโดลาบัดนี้ หมดเลย ความเป็นเด็กน้อย ความเป็นผู้ใหญ่บัดนี้ เครื่องที่น้อยๆ ใส่บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ พอดีตีนหนึ่งเหรอ เฮ้ย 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 บ่จับ บ่จับ แม่ เอาออกในมือแม่ มีเกิบ ออกซะแม่เอ้ย ออกซะ มันยังบ่ได้ขี่รถ ว่าใส่เพิ่นขี่รถ เอื้อยเพิ่นว่าขี่ก่อน <laughs> ป้าด แต่มีแต่คนน้อยๆ เนาะ ขี่รถนี่ มีแต่คนน้อยๆ ว่ะ เออ เด็กน้อยนี่ อันก็เด็กน้อยเด้
อันนี้เป็นเหล็ก
เออ อันก็เด็กน้อยนะกะ
เป็นยาง
อันนี้ผู้ใหญ่อันนี้อะ
อันนี้ผู้ใหญ่
มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ วันจันทร์เนาะมื้อเนาะ
โอ๊ย
พี่น้อง เหื่อเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่ อ่ะ แล่นลูก แล่น แล่น ออกกำลังกาย เออ เอา แล่น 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 เออ แล่น แล่นลูก แล่น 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 เออ เกิบบ่พอดีพี่น้องเอ้ย สิพาไปเกิบให้
ลูกไปเก่ง ลูกไปเก่ง
อ่ะ แล่นลูก แล่น แล่น สิพาเกิบให้เพิ่นก่อน บ่พอดีตีน ใหญ่เป็นบ่าวเลย ลาติน นี่ ขอบใจเด้อ นี่หมู่เพิ่นกะ เอื้อย เอื้อยกะส่ำ เอื้อยกะปานๆกันกะโต น้องกะส่ำมันนะ ส่ำเอื้อยน้องกะ มาลูกมา โต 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 แล่น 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 ไว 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 แล่น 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 เออ แล่น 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 เร็วๆ เออ เนี่ย ฮู้ทางมาเลยพี่น้อง เอ้า หัวตำเลย ทางเราตึ้ง มาพบกับออโต้ขี้ดื้อ แล้วก็สาวขี้ดื้อนี่ สาวขี้ดื้อ เออ อ่ะ ขับรถ เอาดีๆ ขับรถได้ลูก มาตำนี่ก่อนพี่น้อง เลยวิด บ่ยากปานใด เมื่อจะกินข้าวแล้วลูกเนาะ
กินอยู่จ้ะเนาะ ของเขามัน
ทวดเพิ่นก็อยากถ่าป้อน <laughs> เออ ทวดก็ถ่าป้อนบ่ลูก เออ เออ เพิ่นเล่นก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นเล่นก่อน ให้เพิ่นเล่นกันจังอันนะ ป้อนข้าวพี่น้อง เหื่อ <laughs> เหื่อ เป็นเม็ดอยู่เหื่อเด้อ โอ้ เฒ่าอันนี้ออกกำลังกายบ่ลูก เฮ้อ เตะบาสบ่ลูก โอ้ ตาอ้วนนี่ <laughs> แล้วก็ได้กินข้าว กินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอน ให้มันเมื่อย เออ เออ สงสัยหิวข้าวแหละ ข้อยอยากข้าวเลยเด้อ ป้าเอ้ย ทวดเอ้ย ย่าเอ้ย ข้อยอยากข้าวเลยเด้อ ออโต้อยากข้าวเลยเด้อ โต้เมื่อยเลยเนี่ย สงสัยอยากเลย ปากปุบปับปุบปับอยู่นี่ <laughs> เออ เออ ย้ายพี่ขับมาทางพี่มาพอพี่ลูก จะไปขับเข้าในไหนยุงได้ลูกเอ้ย อ่ะ ยุงได้ ยุงกี่ขาใหญ่ๆนี่ ไหน ความแข็งแรงเพิ่น ตำแล้ว เอาตำพอ เอาตำพอ มาหอมมาให้ มา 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 ให้กำลังใจมา โอ้ มีแต่เหื่อ เหื่อเข้มๆ ซะ <laughs> เออ โอ้ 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 ตึ้ม เฮ้ย มีแฮงหลายเติบพี่น้อง ขามีหลอดนี่ มีแฮงหลายหลาย ลูกก็สิมีสุขภาพดีแน่ เพิ่นแล่นเพิ่นย่างพี่น้อง เต้ๆ ก็มีแฮงแอวพี่น้อง บางทีก็ปวดแอว อุ้มหลายก็ ໄປ ໄປ ໂອ້ ຂາໃຫຍ່ໆ ບຶ້ມ ບຳ ບຸ້ມ ບຳ ໂອ້ ຄວາມຄິດຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ <laughs> ຢາກອອກນອກທາງ ຊິໄປແລ່ນນອກທາງ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄັກແລ້ວນີ້. ໂອ້ ໂອ້ ຮັດ ນີ້ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ພຸ້ນ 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 ອ້າຍ ອ້າຍ ພຸ້ນ ນຳໃຜມາ ນຳໃຜພຸ້ນນະ. ເອົາຜ້າກ່ອນ ຜ້າກັນເປື້ອນກ່ອນ ນັ້ນ ນັ້ນ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍ ເພິ່ນວ່າ FC ເພິ່ນເມັ້ນມາ ທວດເປັນຕາແພງແທ້ວ່າ ກັບຫຼານນ້ອຍເພິ່ນ ເຕເຕ້ກໍຢາກປ້ອນຢູ່ ແຕ່ກໍເພິ່ນຢາກປ້ອນຫຼານນະ ປ້ອນກໍປ້ອນວ່າ ໃຫ້ເພິ່ນປ້ອນ ເຕເຕ້ກໍຍັງຊິໄດ້ປ້ອນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າໄດ້ລ້ຽງ ຄືເຮົານີ້ກະ ຊ່ວງນີ້ມາຢູ່ສະຫວັນກໍໃຫ້ຍ່າເພິ່ນ ໃຫ້ທວດເພິ່ນເປັນຄົນປ້ອນ. ກິນເຂົ້າກິນດີຂະໜາດ ມ່ວນ ທວດເພິ່ນກະ <laughs> ເອີຍ ກາງຄືນກໍຫຍອກກັນນະເພິ່ນສອງຄົນນັ້ນ ກັບທວດເພິ່ນ. ອ້າຍ ວ້າຍ ມືກ່ອນແມ່ ມືກ່ອນ. ມ່ວນແລ້ວ ປ້ອນຫຼານເດີ ປ້ອນເຫຼນ ບໍ່ແມ່ນຫຼານ ເຫຼນເພິ່ນນີ້. ເດີ ກິນເຂົ້າແລ້ວກະລົງແຂ້ງລົງຂາ ກັບຊິອາບນ້ຳໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ຄ່ອຍໆກິນແຫຼະເທີ ໄປບໍ່ມີພະຍາດດອກເຮີ້ຍ. ກິນກ່ອນ ກິນກ່ອນ ກິນກ່ອນ. ແຊບບໍ່ລະລູກ? ໃສ່ໝົດ ໃສ່ໝົດ ພິລຶກດອກ. ແຕ່ກະເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ດົນ ຄຳວ່າປ້ອນຫຼາຍກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ນ້ອງກິນຫຼາຍ ໃຫ້ກິນນົມແດ່ ນົມເຂົ້າປົນກັນພີ່ນ້ອງ. ເວລານອນເພິ່ນຊິກິນນົມ ເວລານອນ ຄາບນອນ ຕາແລງໄຫ້ເລີຍ. ແຊບບໍ່ ທວດ ທວດເປັນຄົນປ້ອນ ແຊບບໍ່ເຮີ້ຍ? ເຕເຕເອົາເມືອປັ່ນພີ່ນ້ອງ ອັນນະ ໄປປັ່ນຢູ່ອັນຫຍັງ ເຊໂນ ອັນ เครื่องเพิ่นลืม ให้แต่มีผ้าอ้อมอีก
อย่างนี้ อื้อหือ
คือว่าทวดเพิ่นกะยังเห็นอันเหลนอีกพี่น้อง ทวดเพิ่นกะแข็งแฮงแม่เฒ่ากะ อันนี้เป็นเหลน คือเตเต้นี่เป็นหลาน ลูกของลูก คันเว้ากะลูกของลูกอีก อิ่มแล้วแม่เฒ่า อิ่มแล้ว พอละ อิ่มแล้วเนาะ เอาน้ำใส่บัดนี้ พอละ จะมากินนมบัดนี้ เตเต้กะเอาเพิ่นอาบน้ำมากินนมต่อพี่น้อง กินข้าวหน่อยหนึ่ง สิหลับแล้วนี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นของออโต้พี่น้องเอ้ย นอนแล้วนี่ จนฮู้ว่านิสัยใจคอเพิ่นพี่น้อง ตอนช่วงเช้านี่เพิ่นสิแบบหยัง หลิ้นหน่อยหนึ่ง หลิ้นแล้วกินข้าว กินนมหลับ อาบน้ำหลับ ถามแม่ว่าง่ายอยู่บ่แม่ ง่ายว่ะ เลี้ยงง่าย